สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปรีวิวแล้วก็ส่งงานให้กับ FC ครับทางอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ มันคือ ครอสระบบสองทางครับ ในค่าย พี่ Audio ครับ ซึ่งตัวนี้ครับเบื้องรถ เลขที่การผลิตนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นเวลาในช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะ โดนแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้เป็นครอส ระบบสองทางนะครับครอสระบบสองทางรุ่น Controller สี่ร้อย System Controller นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเห็นใส่ในโรงแรมนะครับ ใส่ในห้องประชุม ซึ่งท่านเบิ่งโหลดหน้าเครื่องครับ จะมีแค่สวิตช์ปิดเปิดเท่านั้นเองนะครับผมได้เฮ็ดคลิปรีวิวแล้วก็ทดสอบ ไปค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ผมได้มา ในสมัยก่อนนั้นนะครับราคาตัวนี้ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น แต่เพิ่นเอามาขายนะครับเป็นเครื่องอยู่หน้าร้านเครื่องโชว์อยู่หน้าร้านนะครับมันเหลือข้างสต็อก เพิ่นก็เลยจำหน่ายออกมา ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผมได้นำมาถ่ายคลิปรีวิวและก็ทดสอบเสียงให้ได้รับชมกันอยู่ในช่วงหนึ่งครับ แล้วก็บ่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงของ โควิดช่วงยังไปนั่นแหละนะครับก็เลย บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ จะได้ลองอยู่ช่วงหนึ่งกับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีหลายท่านที่โทรมาสอบถามอยากจะได้นะครับเห็นว่าราคาพันกว่าบาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ก็ สุดท้ายกับเปลี่ยนใจเนื่องจากต่อราคาอุตลุดโพดนะครับ ในส่วนต่อราคามา พันถ้วนนะครับบางท่านขอเก้าร้อยอย่างสิมันก็บ่ไหวนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับผม ส่งต่อให้กับ FC อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่ง เสียงนี่แนวเสียงครับ ผมต้องอธิบายฟังก่อนนะครับก่อนที่จะทดสอบเสียงให้ได้รับชมรับฟังกัน ออกผู้ดีแน่นะครับ ออกผู้ดีแน่อยู่เสียง เสียงเบสนะครับ เสียงเบสออกนุ่มๆครับ บ่ได้หนักแน่นนะครับออกนุ่มๆ ออกนุ่มๆกลางๆและมียานเสียงกลาง ผสมเข้ามานำนะครับ ออกนุ่มแล้วก็มียานเสียงกลางเข้ามานำในใน Channel เบสนะครับเขามีสองทางเดี๋ยวข้างหลังผมจะให้เบิ่งว่า ต่อจังใดแล้วเสียงมันออกมาจังใดนะครับเป็นอย่างจังว่าสองทาง นะครับ เสียงเบสนะครับใน Channel Low ครับออกมาเสียงเบสนุ่มๆครับ แล้วก็มี กลิ่นอายของเสียงกลางเข้ามานำนะครับผสมผสานเข้ามาในเสียงเสียงเบสเนี่ยนะครับมีเสียงกลางมานำในย่านเสียงแหลมครับ ใสซิบเลยครับใสอีหลีครับ ซิบอีหลี นะครับ ท่านที่มักซิบซิบนี่ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าก็คงจะหาซื้อบ่ได้แล้วมั้งครับตอนนี้ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับที่เพิ่นโลออกมาจากจากสต็อกจากโกดังนะครับผมก็เลยเอามารีวิวในช่วงปีแล้วหลายปีแล้วนะครับเอามารีวิว แล้วก็ มีหลายท่านโทรมาขอซื้อพร้อมแล้วก็พอดีมีท่านนี้ครับจากอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับขอซื้อผมก็เลยเอาต่อราคาอีก ก็เลยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทก็บ่เป็นหยังนะครับผมบ่ได้ใส่อยู่แล้ว ผมซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อย ครับตัวนี้แต่ว่าขาย หนึ่งพันสี่ร้อย บ่เป็นหยังมันบ่ได้ใส่นะครับก็ยังใส่งานได้เป็นปกติดีนะครับท่านที่ชอบแบบแนวเสียงแนวเสียงออกผู้ดีแน่ เสียงเบสนุ่มๆ เสียงแหลมซิบๆนะครับตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าย่านเสียงกลางเนี่ยเขาจะเอาไปปนในย่านเสียงโล่นะครับ ตัวนี้ย่านเสียงกลางจะไปปนในย่านเสียงโล่หลายกว่าหลายกว่าที่จะมาปนในย่านเสียงแหลมนะครับ จังฟังเบิ่งครับแนวเสียง ก็แล้วแต่ท่านจะชอบบ่ชอบนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหรือ ผมซื้อมาน่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ออกเสียงผู้ดีแน่เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังกันครับว่าผมต่อจังไหนล่ะอธิบายว่า เปิดตัวนั้นแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงแน่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังกันต่อไปครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ภาค Input นะครับจะอยู่จุดนี้ครับบ่านี่ภาค Input Input หนึ่ง Input สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ ในแต่ละ Input ครับจะมี Input Level ครับ สามารถ ตัดลงได้ลบสิบ ดี บี ครับ มีสวิตช์นะครับเลื่อนตอนนี้ผมตัดไปที่ลบสิบ ดี บี เนื่องจากว่า เสียงเขาค่อนข้างดังครับ เสียงค่อนข้างดัง นะครับ Input เข้ามานี่ค่อนข้างดังครับถ้าสิมาบวก สี่นี่คงจะบ่ไหวแล้วนะครับผมเลยลบลง สิบ ดี บี บ่มี บ่มี level gain input นะครับ gain input บ่มี gain input จะมีแค่นี้ครับเป็นสวิตช์เลื่อนลบสิบกับบวกสี่นะครับแล้วก็ ถัดมาตรงนี้ครับจะมีโหมด โหมดจะมีโหมดที่หนึ่งครับเป็นโหมด full range ครับโหมดที่หนึ่ง full range ตัวย่อ เอฟ อาร์ ครับโหมดที่สองคือ standard two way นะครับ standard two way นี่ตัวย่อคือ บี เอ ครับ โหมดที่สามนะครับ not used โหมดที่สามนี่คือ บ่ได้ใส่ <laughs> น่าจะบ่บ่มีหยังครับโหมดที่สามโหมดที่สี่ครับเขาเขียนว่า two way with low frequency option นะครับซึ่ง Frequency Option Option หยังเนี่ยมันบ่มีนะครับบ่มีสรุปแล้วครับใช้ได้แค่สองโหมดครับ สรุปแล้วใช้ได้แค่โหมดหนึ่ง Full Range นะครับแล้วก็สอง Standard Two Way นะครับ Full Range นี่เสียงเบสจะอ่อนลงครับ ถ้าเราใส่โหมดที่หนึ่งเสียงแหลมก็ยังสิบคือเก่ามีระดับเท่าเก่าแต่เสียง low ครับ จะเบาลงนะครับ ส่วนโหมดที่สอง Standard Two Way นะครับเสียง low จะหลายขึ้นนะครับ ในด้านภาค output ครับก็สิมีอยู่สองชุดครับนี่คือสองทางนะครับ ชุดแรกนี่คือชุด High ครับ High Frequency Output ครับ นี่ ชุดที่สองคือ Low Output หรือ Low Frequency Output นะครับ แล้วก็จะมี Level ครับ Level ของของ Low ครับนี่ ผมหมุนสุดเลยนะครับ Level ผมหมุนสุดไปเลย เดี๋ยวจะหมุนเบิ่งกันครับว่า เวลาหมุนเครื่องหนึ่งหรือหมุน ทำนี่มันสิดังจังไดแล้วก็มี sub out ไอ้ sum ครับ มี output โหมด sum นะครับผมเอามาที่ normal ครับ เพราะว่าลองมาที่ sum ก็ต้องตัวนี้จะเหลือตัวเดียวครับ แต่ว่าเบสจะหลายขึ้น แต่บ่มักครับ ผมบ่มักผมเอา normal ดีกว่าเอาเป็นสเตอริโอนะครับ ก็เท่านี้ครับมีเท่านี้แล้วก็มีปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็น low ครับ นี่ครับเขาเขียนไว้อยู่ดอก low low frequency output แล้วก็ high frequency output นะครับ ระบบ สอง ทางครับ ข้างหลังต่อแค่นี้ครับ มีแค่นี้สวิตช์ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาปรับ ไอ้ตัวนี้เบิ้งนะครับเลเวลตัวนี้ แต่ว่า sum เนี่ยผมคงจะบ่เฮ็ดให้เบิ้งผมลองมึงแล้วมันดังข้างเดียวครับ นะครับ ระบบ sum มันจะดังข้างเดียว คือ sub bass มีลูกเดียวนะครับ หรือมี channel เดียวแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราใส่โหมด sum ใส่โหมด normal ครับ จะได้เบสแบบสเตอริโอนะครับไปเดี๋ยวไปทดสอบเสียงกันต่อไปครับ สำหรับการทดสอบเสียงครับ ผมจะทดสอบด้วย Extreme Hard Rock นะครับด้วยซาวเปิดวงแล้วก็ ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ เป็นบันทึกการแสดงสด ของวงอิเล็กโทรนชื่อดังครับบ่าวอุบลคนเมืองเลยนะครับ เอามาทดสอบเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมทดสอบด้วย Extreme Hard Rock กันก่อนนะครับ ว่าแนวเสียงของ ครอสสองทาง Controller สี่ร้อย นะครับ ของ P Audio ตัวนี้ แนวเสียงจะเป็นยังไงนั่นนะครับ ไปติดตามรับชมเบิ่งกันเลยครับ เสียงนุ่มนะครับ นุ่มใส ให้ท่านฟังมึงเอาเลยครับ ใสอีดีครับ เสียงยอมรับเลยครับ แต่ยังขาดนะครับ ให้ผม ถ้า เป็นผมนะครับ ยังขาดย่านเสียงกลางครับ เสียง mid นี่น้อยโพดเพราะว่าตามที่ผมบอกนะครับ เสียง mid เขาไป ใส่ใน low ครับ เสียง mid ให้เขาไปปรับเพิ่มนะครับ ในแอมเอาด้วยครับ ว่าจะเอาเสียงเบสเพิ่มขึ้นอีกบ่ เสียงกลางแหลมน้อยลงเข้าไปปรับเอาครับ ตอนนี้คือเสียงกลางแหลมมันมาหลายนะครับ แล้วเราจะเอาเบสขึ้นอีกบ่ครับ สุดแล้วแต่นะครับไปเพิ่มขึ้นที่แอมเลยครับ เพิ่มขึ้นที่แอมครับ ต่อไปครับเดี๋ยวไปทดสอบกับ ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับบันทึกการแสดงสดของวงอิเล็กโทนบ่าวอุบลคนเมืองเลยไปรับชมกันเลยครับ
ลองระบบเสียงครับผมวันนี้ครับท่าน
นี่ซับเบสครับหนักแน่นบ่เดี๋ยวผมลดเบสลง
ผู้ใหญ่ฮอนอครับสุริยันสาวมาหาอาจารย์มา
สิบคักดีครับเสียง ท่านต้องได้ไปเพิ่ม เสียงกลางในมิกขึ้นในมิกเซอร์ขึ้นอีก นะครับเพื่อเสริม
มออีแดงเจ้าแรงไม่หมอกเปลี่ยวมาโอ้สาเนหาคนตาเจ้าอยู่บางใด พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผามออีแดงพี่จะขัดใจที่ผามออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วมอ ลืมอายละมอแกล้งหลอกให้พี่มารอแกล้งหลอกให้พี่มารอไปอยู่ในนอบ่เห็นมาเลยไปอยู่ในเวยพี่เป็นคน
สำหรับการทดสอบเสียงครับของครอสระบบ สอง ทางครับ P Audio รุ่น Controller สี่ร้อย นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับ FC อำเภอวัดโบสถ์นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับจะได้แพ็คและก็จัดส่งไปให้เพิ่นใส่การใช้งานเพิ่นว่าเพิ่นจะได้ใช้งานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมบ่มั่นใจว่าจะส่งทันบ่เพราะว่า มื้อนี้วันที่ สิบเก้า ครับ พรุ่งนี้ครับเที่ยงผมถึงจะได้ส่ง ขอให้ท่านแล้วกันเพิ่นก็ว่าบ่ท่านก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็สร้างสาเองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมอบส่งต่อไปยัง FC อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับขอบคุณจากใจที่ ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอบคุณจากใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เมื่อรับชมคลิปแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมครับป๋าร๊อคฅนทำเพลง สำหรับคลิปนี้ครับคงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ